กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนครับกับผมกับ Seven Knights ทู นะฮะ วันนี้นะครับตัวเกมอัปเดตระบบเข้ามาใหม่โคตรเยอะนะครับ อัพจนหลายคนท้อนะครับว่าโอ้โหอัพขนาดนี้ไม่ไหวจะเล่นนะครับ แต่ก็ปล่อยผ่านไปนะฮะเรามาดูสิ่งที่แบบสำคัญสำคัญสำหรับวันนี้ดีกว่านะครับ นั่นคือนี่ครับกดฮีโร่ไปนะครับกดฮีโร่ไปนะครับปุ๊บปุ๊บไถไปครับ มีฮีโร่เข้ามาใหม่สองตัวนะครับ สิ่งที่หลายคนงงนะครับ นั่นคือมีแค่สองตัวนี้นะครับอเดลแดงนะครับ และตัวฟ้าบวกนะครับ หลายคนคงงงนะครับว่าเฮ้ยทำไมแดงบวกไม่มาแบบนี้ดีแล้วนะครับ แบบนี้ดีแล้วนะครับ มาแค่นี้จะได้ประหยัดนะครับ มาถึงตัวแรกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับหลายคนคงคุ้นเคยในการผ่านด่านนะครับ ในด่านนี้มึงยังโหดนะครับ คือแบบโอ้โหมึงสะท้อนมึงทุกอย่างมึงโหดมากนะครับ แต่ชีวิตจริงนี่นะครับพูดได้คำเดียวอย่างไก่นะครับ คือไม่ค่อย work ครับ มีเอาไว้ประดับ ไอ ดี นะครับ เพื่อดัน ซี พี ก็พอนะครับ คือมันเป็นตัวฟ้าบวกแทงที่ดีนะครับ แต่ว่าสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ นี่ใช้ตัวนี้ยังดีกว่านะครับ ดีกว่าด้วยประการทั้งปวงนะครับ เคยบอกไปแล้วว่าทำไมมันถึงดีนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับ ตัวถัดมาที่ดีๆของวันนี้นะครับ นี่เลยนะครับอเดลแดงนะครับ ตัวนี้นะครับเรามาดู ranking กันก่อนเลยนะครับ ranking ของเขานะครับ เห็นภาพก็เล่าเรื่องได้แล้วนะครับ C บวกนะครับคำถามคือมันไม่ดีเหรอนะฮะทำไมถึง rank ยับเยินขนาดนี้ไม่เหมือนตัวอื่นนะครับ จากใจนะครับอเดลนะครับ ข้อดีของเขามีแค่อย่างเดียวเลยครับ ให้สองก็ได้ครับอ่ะนะครับ จะได้ชัดๆกันไปนะครับ ข้อแรกนะครับ มันดีกับ พี วี อี ครับ คือตีมอนตีอะไรเงี้ยอเดลโอเคนะครับ มันเป็นสาย Attack ที่โอเคนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งที่ดีๆ ที่เขานิยมเอามาใช้กันนะครับ นั่นคือเอามาลงดันกิลครับ หรือเอามาลงดันมังกรนะครับ ดันมังกรที่อเดล work work นะฮะ ที่เขานิยมใช้กันที่เกาหลีนะครับ คืออันนี้เลยครับ กดเข้าไปนะครับ กด ตึบเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ส่วนใหญ่ที่นิยมใช้กันครับ คือเอามาลงดันมังกรดำนะครับ บางคนจะเรียกมังกร อะไรก็แล้วแต่นะครับ มังกรลมมังกรแล้วแต่จะเรียกนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับ ส่วนใหญ่จะเอามาลงดันนี้นะครับ แล้วเอามายืนคู่กับลาเชลนะครับสองตัวนี้นะครับจะทำ ดี พี เอส ได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะมันตัวนี้มันทำให้ใบนะครับ แล้วมันก็ตีไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนะครับ คือถ้าใครแบบอยากจะจัดทีมที่แบบอย่างบี้อ่ะพี่จัดทีมขี้เกียจเล่นนะครับ คือขี้เกียจเล่นครับ คือกดปล่อย auto นอนเลยครับ คือพลังเท่าไหร่เท่านั้นนะครับนะฮะก็ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนจะวางแผนอยากเล่นมืออยากเล่นอะไรทีมพวกนี้ไม่ work อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าอยากเล่น auto ทีมพวกนี้ work นะครับ ก็คือเอาอเดลแดงนะครับมายืนคู่กับลาเชลเท่านี้พอนะครับ รับรองว่า work นะครับ นั่นคือข้อดีของเขามีแค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นส่วน skill อื่นๆ ถามว่าทำไมดีหรือไม่ดีอะไรยังไง อาวุธใช้แบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ขอไปคุยกับเจ๊น้ำแกก่อนแล้วกันนะครับว่า เออตัวนี้สักกี่แพ็คดีนะครับคือไม่ได้ก็คือไม่อยากเจ็บเยอะครับอยากเก็บโควต้าไว้ตัวอื่นนะฮะเพราะฉะนั้นลองไปดิวกันดูแล้วกันนะครับตอนนี้พี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะน้ำเท่าไหร่นะครับแต่แต่ลองไปดูแล้วกันครับนะฮะลองดูดูครับถ้าสำหรับใครที่อยากได้นะครับเพราะฉะนั้นขอไปคุยก่อนครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับไปฮะเราคุยกับเจ๊น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ได้แพ็คมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนางจัดมาให้ครับมีสุ่มประมาณสิบห้าแพ็คถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นมาแน่นอนนะครับไม่รู้จะมาหรือเปล่าโอ้ยเพิ่งเห็นนะครับเนี่ยโอ้มันเอามันเอามาคู่กันเลยเว้ยมันเอามาคู่กันเลยนะครับถ้าใครยังแบบคิดว่าอยากดันมังกรนะอันนี้แนะนำนะเพิ่งเห็นจริงจังนะครับเอาอีกตัวเนี้ยนะครับคู่กับลาเชลนะครับรับรองว่าดีครับแต่ดีแค่นี้นะครับดันอื่นห่วยแตกนะครับดีแค่ดันมังกรดำเท่านั้นนะครับย้ำนะครับว่าแค่มังกรดำนะครับอย่างอื่นห่วยแตกนะครับไม่ต้องมีก็ได้นะครับฉะนั้นตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่า work หรือไม่ work นะครับฉะนั้นเราไปเปิดครับนะฮะเรามาดูครับกดไปครับ skip โลดนะครับตัวใหม่ไอตัวใหม่นั้นก็ยังไม่มานะครับ เออโหยมึงไม่มากูจริงเหรอ นี่ฟ้าตัวใหม่ยังไม่มาเลยนะ นี่แบบกดยับยับแล้วนะโอ้โหมัน มันขนาดนั้นเลยเหรอวะจริงเด้ จริงเด้ ฟ้ายังไม่มาเลยครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหพวกคุณลุนช่องเดี๋ยวก่อนนะกดถูกตัวปะวะ กดถูกปะวะ ก็ถูกนี่หว่าเออนะครับ เออ ดูทรงละ ตัวที่ร้อยสี่เอ็ด ดูทรงแล้วดูทรงแล้ว ตัวใหม่ก็ยังไม่มาเนี่ยครบแล้วเนี่ย มาครับ เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับมึงหลุด rate หรือเปล่านี่ครับปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ มึงหลุด rate หรือเปล่าครับอเดลนะครับกด มา กดครับ skip เด ชื่ออะไร นี่น่าจะใช่ชัวร์ครับชูธงนะครับชูธงนะครับชูธงแบบนี้นี่ใช่ชัวร์นะครับนี่นะครับสุดหล่อของเรา มาแล้วนะครับจาก defense สู่สายโจมตีที่แท้ true นะฮะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าอเดลมันดีหรือไม่นะครับทำไมถึงบอกว่าต้องมีลงดันนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับไปฮะ เราได้อเดลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับฉะนั้นเรามาดู skill กันดีกว่าครับแล้วก็วิธีการใช้ของอเดลนะครับทำไมถึงต้องไปคู่กับลาเชลนะฮะอย่างแรกนะครับปรากฏ passive ก่อนเลยครับนะครับ deal damage เพิ่มเติมนะครับสำหรับศัตรูที่ติด burn นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับลาเชลเขามี burn ด้วย skill ของเขาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยนะครับมันจะสามารถ deal damage ได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วมันเป็นการ deal แบบ overtime นะครับพูดง่ายๆก็คือสองตัวเนี้ยคู่กันครับใช้ combo สำหรับการเผาไหม้ดีมาก นะครับมันเป็นเผาแบบเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นมันจะ stack กันไปได้เร็วมากนะครับและทำให้ ดี พี เอส ออกมาได้ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือหัวใจของเขานะครับ skill ถัดมานะครับอย่างนี้เห็นไหมพุ่งเข้าไปนะครับแล้วก็ deal damage หนึ่งร้อยยี่สิบหกของอันนี้อันนี้คือเลเวลยังต่ำอยู่นะครับนี่ยังต่ำอยู่นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะติดเผาไหม้นะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยนี่คือเผาไหม้นะครับ แล้วพอติดเผาไหม้เกิดอะไรขึ้นต่อนะครับ ก็ deal damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุก สอง วินะครับ เพราะฉะนั้นมันส่วนใหญ่ครับ ทุก skill ของเขาเนี่ยแทบจะเป็นเผาไหม้ทั้งหมดนะครับ มากดอีก skill หนึ่งเห็นไหม อันนี้ก็มีเผาไหม้อีกครับ อันนี้คือพุ่งเข้าไปแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดเผาไหม้นะครับ ตามมาด้วยอีก skill หนึ่งนะครับ อันนี้นะครับตีเป็นวงกว้างนะครับ แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ติดเผาไหม้นะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเองนะครับ immune นะครับ พูดง่ายๆคือคือไม่โดน damage นะครับ อันถัดมา skill ultimate นะครับ ตัว ultimate นะครับ คือ deal damage เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ deal damage เพิ่มเติมนะครับสำหรับตัวที่ติด burn นะครับสำหรับทุกๆ stack นะครับ เพราะฉะนั้นสมมุตินะครับตัวนี้ถ้าสมมุติว่าไอตัวที่โดนนะครับมันมี stack การติดเผาไหม้อยู่ ห้า อันนะครับ โคตรแรงนะครับจากใจนะครับ แต่แต่ก็อย่างที่บอกครับมันเป็นเป้าเดี่ยวครับ และเหตุผลที่ไม่เหมาะต่อการ พี วี พี เลยนะครับหนึ่งคือกว่าคุณจะบิวการเผาไหม้ขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ แล้วยิ่งตอนนี้นะครับ patch ที่มันโอ้โหมีตีบวกประดับอะไรโผล่ขึ้นมา enhance ประดับอะไรกันอีกนะครับ คือเวอร์ครับ คืออะไรที่ตามที่ต้องการ stack build แบบนี้นะครับ patch นี้ไม่ work แล้วครับนะฮะเพราะฉะนั้นมันเลยไม่ work ครับที่จะเอาไปลง พี วี พี นะครับ แต่ พี วี อี ถามว่าได้ไหมนะครับ ได้นะครับ แต่เน้นว่าเป็นบอสตัวเดียวนะครับ work อยู่นะครับ คือใช้ลาเชลคู่กับตัวนี้นะครับ เข้าไปตีตัวละแจ๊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 ะออกมาครับ แล้ววิ่งวนครับ บอสเลือดก็ไหลแล้วครับนะครับ เพราะฉะนั้นจะเอาไปลงไอ้พวกด่านที่เป็นพวกแผนที่อะไรพวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไอ้บอสแผนที่บอสแผ่นเขียวครับ map เขียวครับ พวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะมันเผาเร็วอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือประโยชน์ของเขานะครับ คราวนี้สิ่งที่พี่ไม่ชอบเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจากใจนะครับ คือแอนิเมชันการวิ่งมึงโคตรทุเรศนะครับ ดูมันวิ่งนะครับ ดูมันวิ่ง คือมันไม่ได้อะมันไม่ได้ครับ มันไม่ได้จริงๆนะครับ ดูมันวิ่งครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ วิ่งแบบ โอ้โห อะไรครับเนี่ย นี่นี่คือนี่คืออะไรครับเนี่ยนะครับ นี่คือดีไซน์กันดีแล้วใช่ไหมนะฮะถ้าตัดเรื่องนั้นออกไปนะครับ อย่างที่บอกครับ มันมันสู้กับมอนดีนะครับ อ่ะกดไปเนี่ยครับ กด กดป้าบครับ เนี่ยครับ มัน immune เลยครับ เนี่ยครับ ยืนวิ่งล่อบอสครับ ล่อล่อตีนได้เลยครับเนี่ยเห็นป่ะ เห็นป่ะ นะครับ มันยืนทนได้ดีครับนะครับ เพราะฉะนั้น skill เนี้ยถามว่ามันดีไหมมันดีครับ เลยบอกว่ามันเอาไว้ใช้ผ่านบอสตัวเดียวได้นะครับ เอาไว้ผ่านมังกรก็ยังได้นะครับ ส่วน skill อื่นๆพวกนี้นะครับ เป็น skill หมู่ครับ เนี่ยติดเผาไหม้ติดกันหมดนะครับ แต่นี้คือคือแรงไปหน่อยนะครับ อันนี้อ่ะเผาไหม้นะครับ อย่างเงี้ยมันก็ติดนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยครับ ลองลองไปดูแล้วกันนะครับ เป็นตัวที่ combo คู่กับลาเชลได้ค่อนข้างดีนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ใช้ตัวนี้แท้งนะครับ ใช้ตัวนี้แท้งก็ได้นะครับ อย่างที่บอกครับ กดกดเนี่ยกดกดครับกด immune ปึ้งครับ แล้วก็ตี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 กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดให้มันติด skill นั่น skill นู้น skill นี้นะครับ แล้วแล้วคุณก็ถอยออกมานะครับ แล้วก็รอเผาไหม้อย่างเดียว ได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับ step นะครับ ฝึกดีๆนะครับ ตัวเนี้ยผ่านด่านง่ายนะครับ คราวนี้เรามาดูถึงสิ่งที่ต้องใช้นะครับ หรือว่าอาวุธที่แนะนำสำหรับเขานะครับ อาวุธที่แนะนำสำหรับตัวนี้นะครับ มีอยู่เซตเดียวนะครับ เซตเดียวเลยครับ ไถครับ ไถ ไถครับ ไถ นี่ครับ เซตโจมตีครับ โจมตีล้วนๆ pure ๆ ห้า ชิ้นเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณต้องการรีด damage จากเผาไหม้นะครับ เป็นเซตโจมตีเท่านั้นนะครับ ใส่ทุกอย่างเหมือนกับลาเชลทุกอย่างนะครับ คือเป็นโจมตีอย่างเดียว pure ๆนะครับ และเน้น damage ออกมานะครับ จากการเผาไหม้นะครับ รับรองว่าตัวนี้เผาได้สุดเร้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นลองไปปรับใช้ลองไปปรับแก้กันดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกันด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ